สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ดิฉันแพทย์หญิงชลิตา วงศ์วรรธนะ จะมาเล่าเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับพี่น้องผู้ชายที่อายุ 60 ปีขึ้นไป รู้ไหมคะว่า 87% ของผู้ชายวัยนี้พบปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ แต่คุณรู้ไหมว่ามีวิธีธรรมชาติที่สามารถช่วยได้ และไม่ใช่ยาราคาแพงอะไรเลย แต่เป็นแค่ 3 วิตามินที่คุณหาได้ง่าย ๆ เมื่อไม่นานมานี้มีคุณลุงคนหนึ่งมาหาเราที่คลินิก อายุ 67 ปีเขาบอกว่าตัวเองรู้สึกไม่มีแรง ไม่มีความต้องการทางเพศมาหลายปีแล้ว จนแทบจะยอมแพ้ไปแล้ว แต่หลังจากที่เราแนะนำให้เขาเสริมวิตามินเพียง 3 ตัวภายใน 6 สัปดาห์ เขากลับมาบอกเราด้วยรอยยิ้มว่า หมอครับ ผมรู้สึกเหมือนตอนอายุ 40 เลย วันนี้เราจะมาบอกว่าวิตามินอะไรบ้างที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมผู้ชายวัยนี้ถึงมีปัญหาเรื่องนี้ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายเราผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนน้อยลง หลอดเลือดไม่ค่อยยืดหยุ่น และที่สำคัญคือ ร่างกายดูดซึมวิตามินได้น้อยลง แต่หลายคนไม่รู้ว่าปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ง่าย ๆ ด้วยวิตามินที่เหมาะสม มาเริ่มกันที่วิตามินตัวแรกนะคะ นั่นคือวิตามิน D3 หรือ D3 วิตามินตัวนี้เป็นเหมือนกุญแจสำคัญในการผลิตฮอร์โมนเพศชาย จากการศึกษาพบว่าผู้ชายที่มีระดับวิตามินดีในเลือดสูงกว่า 30 ng ml จะมีระดับเทสโทสเตอโรนสูงกว่าผู้ที่มีวิตามินดีต่ำถึง 25% เลยนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าทำไมวิตามิน D3 ถึงสำคัญขนาดนั้น ก่อนอื่นต้องบอกว่าวิตามินดีมี 2 รูปแบบคือ D2 และ D3 แต่ที่เราแนะนำคือ D3 เท่านั้น เพราะ D3 ดูดซึมได้ดีกว่า และคงอยู่ในเลือดได้นานกว่า การศึกษาหลายชิ้นพิสูจน์แล้วว่า D3 มีประสิทธิภาพในการเพิ่มระดับวิตามินดีในเลือดสูงกว่า D2 ถึง 87% เลยค่ะ สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ วิตามินดีเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน ดังนั้นถ้าคุณกินวิตามินดีตอนท้องว่าง มันจะดูดซึมได้ไม่ดี คุณควรกินพร้อมกับมื้ออาหารที่มีไขมันด้วย เช่น กินกับข้าวที่มีน้ำมัน หรือกินหลังดื่มนมสด วิธีนี้จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินดีได้ดีขึ้น 50% เลยนะคะ คุณอาจสงสัยว่าควรกินวันละเท่าไหร่ ตามหลักการทางการแพทย์ เราแนะนำ 2,000 ถึง 4,000 IU ต่อวันสำหรับผู้ชายอายุ 60 ปีขึ้นไป แต่ก่อนกินควรตรวจเลือดดูระดับวิตามินดีก่อนนะคะ เพราะบางคนอาจต้องการปริมาณที่สูงกว่านี้ในช่วงแรก แล้วเราจะหาวิตามิน D3 ได้จากไหนบ้าง นอกจากวิตามินเม็ดที่ซื้อจากร้านขายยาแล้ว แหล่งที่ดีที่สุดก็คือแสงแดด คุณรู้ไหมคะว่า แค่ออกไปรับแสงแดดตอนเช้า 7 ถึง 9 โมง ประมาณ 15 ถึง 20 นาที ก็ทำให้ร่างกายผลิตวิตามินดีได้เพียงพอแล้ว แต่สำหรับพี่น้องที่อยู่ในเมือง หรือทำงานในออฟฟิศตลอดเวลา อาจต้องเสริมด้วยวิตามินเม็ดเพิ่มเติมนะคะ อาหารที่มีวิตามินดีสูงก็มีด้วยนะคะ เช่น ปลาทูน่า ปลาแซลมอน ปลาซาดีน ไข่แดง และนมเสริมวิตามินดี ถ้าถามว่าปลากระป๋องได้ไหม ได้ค่ะ แต่เลือกแบบที่แช่น้ำหรือน้ำมันมะกอก อย่าเลือกแบบที่แช่น้ำมันพืช เพราะน้ำมันพืชบางชนิดอาจมีสารที่ไม่ดีต่อสุขภาพหัวใจ มาต่อที่วิตามินตัวที่ 2 คือ วิตามิน E หรือวิตามิน E วิตามินตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก มันช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย รวมทั้งเซลล์ในอวัยวะเพศด้วย การศึกษาพบว่าผู้ชายที่มีระดับวิตามิน E ในเลือดสูง จะมีการไหลเวียนโลหิตไปยังอวัยวะเพศดีขึ้น และมีโอกาสเกิดปัญหาสมรรถภาพน้อยกว่าผู้ที่ขาดวิตามิน E ถึง 40% เลย แต่มีข้อที่คุณต้องระวังมากๆนะคะ วิตามิน E มี 2 รูปแบบใหญ่ ๆ คือ แบบธรรมชาติ D-alpha tocopherol และแบบสังเคราะห์ D-alpha tocopherol ตัว D ตัวเดียวกับ DL 2 ตัว มันต่างกันมากนะคะ แบบธรรมชาติดูดซึมได้ดีกว่า และมีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบสังเคราะห์ถึง 2 เท่า ดังนั้นเวลาซื้อวิตามิน E อย่าดูแค่ราคา ต้องดูว่าเป็น D alpha tocopherol นะคะ ที่สำคัญอีกอย่างคือ วิตามิน E ที่ดีควรเป็น Mixed Tocopherols ซึ่งหมายความว่ามีวิตามิน E หลายรูปแบบผสมกัน ไม่ใช่มีแค่อัลฟาตัวเดียว เพราะในธรรมชาติ วิตามิน E มีทั้งอัลฟา เบต้า แกมมา และเดลต้าโทโคเฟอรอลส์ซึ่งแต่ละตัวมีประโยชน์แตกต่างกัน การกินแบบ mix จะได้ประโยชน์ครบถ้วนกว่า ปริมาณที่แนะนำสำหรับผู้ชายวัย 60 ปีขึ้นไป คือ 400 ถึง 600 IU ต่อวันของแบบธรรมชาตินะคะ ถ้าเป็นแบบสังเคราะห์อาจต้องเพิ่มเป็น 800 IU เพราะดูดซึมได้น้อยกว่า แต่เราแนะนำให้เลือกแบบธรรมชาติจะดีกว่าค่ะ วิตามิน E เหมือนกับวิตามิน D คือเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน ดังนั้นควรกินพร้อมอาหารที่มีไขมันด้วยเช่นกัน เวลาที่ดีในการกินคือมื้อเช้าหรือมื้อกลางวัน อย่ากินก่อนนอนนะคะ อาหารที่มีวิตามิน E สูงมีอะไรบ้าง มีเยอะเลยค่ะ เช่น ถั่วอัลมอนด์ เมล็ดทานตะวัน ผักโขม บรอกโคลี อะโวคาโด และน้ำมันพืชบางชนิด เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว ถ้าคุณทานอาหารที่มีพืชผักปริมาณมาก ร่างกายก็จะได้วิตามินอีเพียงพอแล้ว แต่ถ้าทานน้อย ก็ควรเสริมด้วยวิตามินเม็ดนะคะ ดิฉันมีคนไปวยคนหนึ่ง อายุ 65 ปี เขาบอกว่าเมื่อก่อนเล่นเทนนิสได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็เหนื่อยแล้ว แต่หลังจากเสริมวิตามินอีประมาณ 2 เดือน เขาเล่นได้ 2 ชั่วโมงเต็ม โดยไม่รู้สึกเหนื่อย และที่สำคัญ เขาบอกว่าชีวิตสมรสดีขึ้นมากด้วย ตอนนั้นเราก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่เห็นเขามีความสุข มาถึงวิตามินตัวที่ 3 แล้วนะคะ นั่นคือวิตามิน B รวม หรือ B complex วิตามินกลุ่มนี้มีหลายตัวมาก แต่ที่สำคัญสำหรับสุขภาพทางเพศของผู้ชายคือ B1 ไทอามีน B3 นีอาซิน B6 ไพริดอกซิน B9 โฟลิกแอซิด และ B12 โคบาลามิน แต่ละตัวมีหน้าที่แตกต่างกัน แต่ทำงานร่วมกันเป็นทีม วิตามิน B1 ช่วยเรื่องระบบประสาทและการผลิตพลังงาน ถ้าขาด B1 คุณจะรู้สึกเหนื่อยง่าย ไม่มีแรง และอารมณ์แย่ วิตามิน B3 หรือไนอาซินนั้นสำคัญมากสำหรับการไหลเวียนของเลือด มันช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ได้ดีขึ้น รวมถึงอวัยวะเพศด้วย วิตามิน B6 ช่วยในการผลิตฮอร์โมน และสารสื่อประสาทหลายตัว รวมทั้งเซโรโทนินและโดปามีน ที่มีผลต่ออารมณ์และความต้องการทางเพศ วิตามิน B9 หรือโฟลิกแอซิดช่วยในการสร้างเซลล์ใหม่และ DNA ซึ่งสำคัญมากสำหรับการสร้างอสุจิที่มีคุณภาพ และวิตามิน B12 เป็นวิตามินที่คนอายุมากมักขาดมากที่สุด เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ท้องเราจะผลิตกรดในกระเพาะน้อยลง ทำให้ดูดซึม B12 ได้น้อยตามไปด้วย B12 สำคัญมากสำหรับระบบประสาท การผลิตพลังงาน และการสร้างเม็ดเลือดแดง ถ้าขาด B12 คุณจะรู้สึกเหนื่อยมาก เวียนศีรษะ และอาจมีอาการชาที่มือเท้าด้วย ดังนั้นสำหรับผู้ชายอายุ 60 ปีขึ้นไป เราแนะนำให้กินวิตามิน B รวมที่มีสูตรเข้มข้นพิเศษ โดยเฉพาะ B12 ควรมีอย่างน้อย 500 ถึง 1,000 mcg ไนอาซิน ควรมี 20-30 มิลลิกรัม และ B6 ควรมี 10-20 มิลลิกรัมนะคะ เรื่องที่หลายคนสงสัยคือ ควรกินวิตามิน B ตอนไหน คำตอบคือตอนเช้าหลังอาหารเช้าค่ะ เพราะวิตามิน B จะช่วยเพิ่มพลังงาน ถ้ากินก่อนนอนอาจทำให้นอนไม่หลับ และอีกอย่างคือวิตามิน B ละลายในน้ำ ดังนั้นแม้จะไม่กินพร้อมอาหารก็ได้ แต่กินหลังอาหารจะช่วยลดอาการระคายท้องที่อาจเกิดขึ้นได้ อาหารที่มีวิตามิน B สูงมีอะไรบ้าง มีเยอะมากเลยค่ะ เนื้อสัตว์ โดยเฉพาะตับ ปลา ไข่ นม ถั่วต่างๆ ธัญพืชไม่ขัดสี และผักใบเขียว แต่ปัญหาคือ คนอายุมาก มักทานอาหารน้อยลง หรือมีปัญหาเรื่องฟัน ทำให้ได้วิตามินจากอาหารไม่เพียงพอ ดังนั้นการเสริมด้วยวิตามินเม็ดจึงเป็นทางเลือกที่ดี ทีนี้มาดูกันว่า 3 วิตามินนี้ทำงานร่วมกันอย่างไร วิตามินดีช่วยเพิ่มการผลิตเทสโทสเตอโรน วิตามิน E ช่วยปกป้องเซลล์ และเพิ่มการไหลเวียนเลือด และวิตามิน B ช่วยเรื่องพลังงานและระบบประสาท เมื่อทั้ง 3 ตัวทำงานร่วมกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะดีมากขึ้นหลายเท่า จากประสบการณ์ 20 กว่าปีที่เราทำงาน เคยเห็นผู้ชายหลายร้อยคนที่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ และเมื่อเราตรวจเลือด พบว่าเกือบทุกคนขาดวิตามินเหล่านี้ เมื่อเราแนะนำให้เสริมวิตามินอย่างถูกวิธี ร่วมกับการปรับอาหารและออกกำลังกายเบาๆ ภายใน 4-8 สัปดาห์ ส่วนใหญ่จะเห็นผลที่ชัดเจน แต่มีข้อควรระวังนะคะ ถ้าคุณกำลังทานยาอื่น ๆ อยู่ โดยเฉพาะยาเลือดจาง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสริมวิตามิน เพราะวิตามิน E และ K อาจมีปฏิกิริยากับยาเลือดจางได้ และถ้าคุณมีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ก็ควรปรึกษาแพทย์ด้วยเช่นกัน นอกจากวิตามินแล้วมีอีกหลายอย่างที่คุณควรทำด้วยนะคะ อย่างแรกคือออกกำลังกาย แค่เดินเร็วๆ วันละ 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์ ก็ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้มาก ทำให้สมรรถภาพดีขึ้น อย่างที่ 2 คือลดความเครียด ความเครียดเป็นศัตรูตัวฉกาจของฮอร์โมนเพศ เมื่อคุณเครียด ร่างกายจะผลิตคอร์ติซอล ซึ่งจะกดการผลิตเทสโทสเตอโรน ดังนั้นหาวิธีคลายเครียด เช่น ทำสมาธิ ฟังเพลง หรือทำสิ่งที่ชอบ อย่างที่ 3 คือนอนให้เพียงพอ นอนวันละ 7 ถึง 8 ชั่วโมง เพราะร่างกายจะผลิตเทสโทสเตอโรนมากที่สุดตอนหลับลึก ถ้าคุณนอนไม่พอ ระดับฮอร์โมนก็จะลดลง อย่างที่ 4 คือเลิกบุหรี่ และดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยลง บุหรี่ทำลายหลอดเลือด ทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ได้ไม่ดี แอลกอฮอล์ก็เช่นกัน ถ้าดื่มมากเกินไปจะลดการผลิตเทสโทสเตอโรน และทำให้สมรรถภาพลดลง อย่างที่ 5 คือควบคุมน้ำหนัก ถ้าคุณมีไขมันในช่องท้องมาก ไขมันนั้นจะเปลี่ยนเทสโทสเตอโรนให้กลายเป็นเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิง ทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนลดลง ดังนั้นการลดน้ำหนักจะช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนได้มาก หลายคนอาจสงสัยว่าใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเห็นผล ตามปกติ ถ้าคุณเสริมวิตามินอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกับการปรับพฤติกรรม ภายใน 4-6 สัปดาห์ คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามีแรงมากขึ้น นอนหลับสนิทขึ้น และอารมณ์ดีขึ้น ส่วนเรื่องสมรรถภาพทางเพศอาจใช้เวลา 6 ถึง 12 สัปดาห์ เพราะร่างกายต้องการเวลาในการฟื้นฟูระบบต่างๆ แต่ที่สำคัญที่สุดคือความต่อเนื่อง อย่าคาดหวังว่ากินวิตามินไป 2 ถึง 3 วันแล้ว จะเห็นผลทันที ร่างกายต้องการเวลาในการสะสม และใช้วิตามินเหล่านี้ เปรียบเหมือนการสร้างบ้าน ต้องวางรากฐานให้มั่นคงก่อน บ้านถึงจะแข็งแรงและอยู่ได้นาน อีกเรื่องที่ควรรู้คือ คุณภาพของวิตามินที่เลือกมีความสำคัญมาก อย่าซื้อวิตามินราคาถูกจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะอาจไม่ได้สารที่ระบุ หรือมีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตราย ควรเลือกซื้อจากร้านยาที่มีใบอนุญาต หรือยี่ห้อที่มีมาตรฐาน GMP นะคะ สำหรับคนไทยเราการหาอาหารที่มีวิตามินเหล่านี้ก็ไม่ยากเลย วิตามินดีเราก็มีแสงแดดเยอะ แค่ออกไปตากแดดตอนเช้าสักครู่ก็ได้แล้ว วิตามิน E เราก็มีถั่วลิสง เมล็ดทานตะวัน น้ำมันรำข้าว ส่วนวิตามิน B ก็มีในข้าวกล้อง ถั่วเขียว ถั่วแดง ไข่ ปลา และเนื้อสัตว์ที่เรากินกันอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือในปัจจุบันผู้คนกินอาหารไม่ครบ 5 หมู่ กินแต่อาหารแปรรูป อาหารฟาสต์ฟู้ด ซึ่งมีวิตามินน้อยมาก บวกกับมลภาวะในอากาศที่ทำให้แสงแดดผ่านเข้ามาได้น้อยลง ทำให้ร่างกายสังเคราะห์วิตามินดีได้น้อยตามไปด้วย ดังนั้นการเสริมวิตามินจึงจำเป็น อีกหนึ่งกรณีที่เราประทับใจมาก มีคุณลุงคนหนึ่ง อายุ 62 ปี เขามาหาเราด้วยอาการซึมเศร้า ไม่อยากทำอะไร รู้สึกไม่มีคุณค่า แม้แต่กับภรรยาก็ไม่มีความรู้สึกอะไร เขาเกือบจะขอหย่า เพราะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า เมื่อเราตรวจเลือดพบว่าเขาขาดทั้ง 3 วิตามินนี้อย่างรุนแรง เราแนะนำให้เขาเสริมวิตามิน ปรับอาหาร ออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ หลังผ่านไป 3 เดือน เขากลับมาพร้อมภรรยา ทั้งคู่ยิ้มแย้มมาก เขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ มีแรงทำงาน มีความสุขกับภรรยา และที่สำคัญคือรู้สึกว่าตัวเองมีค่าอีกครั้ง ภรรยาของเขาก็บอกด้วยความดีใจว่าได้สามีกลับคืนมา นี่คือเหตุผลที่เราทำงานนี้ค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่รักษาโรค แต่เราต้องการให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และรู้สึกมีคุณค่าในชีวิต ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ สำหรับพี่น้องที่ฟังอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองมีอาการที่เราพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหนื่อยล้า อารมณ์แย่ หรือปัญหาสมรรถภาพทางเพศ อย่ายอมแพ้นะคะ เพราะมันแก้ไขได้ และไม่ยากอย่างที่คิด แค่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น เสริมวิตามินที่ถูกต้อง ปรับอาหาร ออกกำลังกาย และดูแลสุขภาพจิตใจ อายุ 60 ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะจบ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงชีวิตที่คุณมีประสบการณ์ มีภูมิปัญญาและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ถ้าคุณดูแลสุขภาพดี คุณจะสามารถเพลิดเพลินกับช่วงชีวิตนี้ได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ใช้เวลากับครอบครัว หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับคู่ครอง สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าละอายที่จะปรึกษาแพทย์นะคะ ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับผู้ชายเมื่ออายุมากขึ้น มันไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย และมันแก้ไขได้ แพทย์พร้อมที่จะช่วยเหลือ และให้คำปรึกษาอย่างเป็นกันเอง ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากปรึกษาเพิ่มเติม หรืออยากตรวจสุขภาพ เพื่อดูว่าขาดวิตามินอะไรบ้าง สามารถติดต่อมาที่คลินิกของเราได้นะคะ เราจะดูแลทุกคนด้วยความใส่ใจ เหมือนดูแลคนในครอบครัว และอย่าลืมนะคะว่า สุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว มันต้องอาศัยความต่อเนื่อง และความมุ่งมั่น แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ากับความพยายามอย่างแน่นอน เพราะมันคือชีวิตที่มีคุณภาพ ชีวิตที่มีความสุข และชีวิตที่คุณสามารถมอบความรัก และความอบอุ่นให้กับคนที่คุณรักได้อย่างเต็มที่ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังนะคะ ถ้าชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจมีปัญหาเหมือนกัน และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพในตอนต่อไป ดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน และจำไว้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข สิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณภาพของชีวิตที่เรามี สวัสดีค่ะ